มื้อนี้ก็มาตัดใยเห็ดฟางครับผม เบิ่งวิธีปลูกของผมครับผม วิธีปลูกของผมก็คือเป็นฟางก้อนครับผม แล้วผมสิเซาะร่องเป็นแถวเป็นแถวสองแถวครับผม แล้วผมจะเอาเสี้ยยัดเข้าไป แล้วก็เอาผักตบชวาวางข้างบนครับผม เหตุผลที่ผมมีผักตบชวาคือผมลดความร้อนเพิ่มความเย็นครับผม ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ครับผม เพราะว่าหลังจากหมักไว้ 4 มื้อครับผม เส้นใยเดินบ่ค่อยดีครับผม ให้ผมเดาคือ ความชื้นมันเยอะไปครับผม ผมบ่รู้ว่าผมเข้าใจผิดเข้าใจถูก แต่ที่แน่เส้นใยเดินบ่ค่อยดีครับผม บ่รู้ว่าสิเป็นดอกให้บ่ ผมเพาะแบบหลายแบบอยู่ครับผม เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวผมสิมาอธิบายให้เบิ่งครับผมว่าหลายแปลงอยู่ครับผม พวกคุณห้าหกแปลงครับผม ว่าผมพบปัญหาอย่างนี้ หลายอย่างครับผม การทดลองปลูกของผมบ่ซ้ำแบบ บางทีก็เป็นบล็อก บางทีก็แบบเทราด แต่เป็นเฟียงล้วนๆ นี่ครับผม บ่ได้ใส่สารเคมี มีแต่ฮำกับปุ๋ยคอกครับผม ผมว่ามันความชื้นมันเยอะเกินไปแล้วครับผม ก็เชื่อมันสิเดินบ่ดี ความเข้าใจของผมคือว่า ผมเห็นเห็ดฟางมันบ่ค่อยออกข้างบนครับผม ผมเลยอยากให้ผักตบชวานี่รองรับอ้ายน้ำจากผ้ายางข้างบนครับผม มีทั้งข้อดีข้อเสียครับผม เดี๋ยวผมก็สิตัดใยแล้วล่ะครับผม ผมหดน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็สิได้ปิดไปคือเก่าแล้วครับผม ตอนนี้ก็ทำการปิดเรียบร้อยแล้วครับผม หมักไว้อีกจักมื้อก่อน มื้ออื่นค่อยมาเจาะช่องระบายอากาศให้ครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นนำกันครับผมว่าสิเป็นดอกให้บ่ มันคือเดินใย เส้นใยเดินบ่ดีครับผม เดี๋ยวค่อยลุ้นไปนำกันครับผม คลิปนี้ขอพอไว้ส่ำนี้ก่อน พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ